สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ วันนี้ครูหยีใส่อะไรมาเอ่ย ครูหยีใส่ผ้ากันเปื้อนมาด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้นะคะครูหยีไม่ได้พาเด็กมาทำอาหารนะคะ แต่ว่าครูหยีเนี่ยจะพาเด็กๆมาทำแป้งโด เด็กๆรู้จักแป้งโดไหมคะ ใช่ค่ะ แป้งโดที่มีลักษณะเหมือนดินน้ำมันนั่นเอง แต่แป้งโดเนี่ยมีความปลอดภัยมากกว่านะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่สารเคมีหรือไม่ได้ใส่สารอันตรายอะไร เด็กๆพร้อมที่จะไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ทำแป้งโดกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ แป้งสาลีค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะ น้ำร้อน ระวังลวกมือด้วยนะคะ เด็กๆค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ใส่เพื่อไม่ให้แป้งติดมือเรานะ สีผสมอาหาร สีใดหรือแบบใดก็ได้ค่ะ กะละมังและทัพพีที่ใช้คนและใช้ผสมค่ะ
เป็นไงคะ วัสดุอุปกรณ์เนี่ยหาได้ง่าย มีไม่เยอะแถมราคาไม่แพงด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเด็กเตรียมตัวที่จะไปทำแป้งโดกันหรือยังเอ่ย อย่าลืมใส่ผ้ากันเปื้อนแบบครูด้วยนะ ถ้าไม่มีก็ให้เด็กๆแต่งตัวหรือแต่งชุดที่พร้อมที่จะเปื้อนแป้งแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ไปทำพร้อมครูลูกหยีเลย
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นำกะละมังมาค่ะ ใส่แป้งตามที่ต้องการนะคะ อาจจะตวงหรือไม่ตวงก็ได้นะ ถ้าต้องการใช้เยอะก็ใส่เยอะเลยค่ะ ต่อมานะคะ เทน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นลงไปค่ะ ค่อยๆใส่ทีละน้อยๆนะ คนๆๆจนกว่าแป้งเนี่ยจะเกาะตัวกันดีค่ะ แล้วก็สามารถใช้มือนวดนวดช่วยแบบนี้ได้นะคะ เมื่อแป้งเกาะตัวกันดีแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชค่ะ เพื่อที่เวลาเล่นเนี่ยจะได้ไม่ติดมือเด็กๆนะ จากนั้นเราก็แบ่งแป้งเป็นก้อน เตรียมตัวใส่สีผสมอาหารได้เลยค่ะ หยียกสีแดงนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆบี้บี้บี้ผสมค่ะ ทำให้สีเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะสนุกแถมทำง่ายด้วยใช่ไหมคะ แป้งโดเนี่ยช่วยส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมือให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อเด็กกล้ามเนื้อมือแข็งแรงใช่ไหมคะ เด็กก็จะสามารถหยิบจับสิ่งของติดกระดุมเสื้อเอง แต่งตัวเอง หรือเขียนหนังสือแล้วก็ระบายสีได้ถนัด และก็คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้น แถมยังช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านการคิดให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ส่งเสริมพัฒนาการในเรื่องของจินตนาการนั่นเอง เด็กๆขาอย่าลืมถ่ายรูปส่งผลงานของตัวเองมาให้คุณครูลูกหยีได้ชมบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลูกหยีลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ